เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน ทีมและ ผู้จัดการทีมที่แปลกหน้ากันอีกแล้วนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ หลังจากที่ผมเปิดแพลทินัม ยูโร ศูนย์แปด ครั้งที่แล้วไปนะครับ ยังมี น้องให้ความสนใจนะ ไว้ใจให้ผมมาเปิดให้อีกครั้งนะครับ ก็ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับน้ำใจดีงามนี้นะครับ แล้วก็ ครั้งนี้เป็นของน้องสลายุทธทองคำนะครับ ผมชื่นชอบมากเลยในการที่ เปิดเอาสนุกนะครับ ก็อย่างว่านะครับ การมาเปิดแพ็ค นักเตะอะไรเงี้ยมันเปิดเพื่อลุ้นเพื่อเอาสนุกกันอยู่แล้วนะ ถ้าใครที่แบบไม่ต้องการลุ้นสนุกอะไรเงี้ยก็ ไปเปิดแพ็คเงินเอานะครับ โอเค มาครับ มาดูกันว่า ครั้งนี้มือผมจะขึ้นขนาดไหนนะครับ น้องเขาก็ได้แลกเชลเปิดได้เชสฟาเบกัสยูโร ศูนย์แปด บวกสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ๋อ อิจฉาเบาๆนะ สิบเก้า ล้านเท่านั้นเอง มาครับ ซื้อกันไปเลย เปิดกันบ่อยแล้วนะ ก็ในครั้งนี้ก็จะความกดดันก็จะน้อยกว่าครั้งอื่นๆนะครับ เพราะว่า น้องเขาเปิดเพื่อความสนุกนะครับ เราก็จะมาสร้างสีสันกันนะครับ กล่องแรกเลย เอส เอส Lucky Box อย่างที่ผมบอกไปผมชอบกล่องนี้ที่สุดแล้วนะครับ ป้าบ World Best จบเลย <laughs> ไม่ใช่ ได้หนึ่งล้านมานี่เป็นอะไรที่น่าพอใจแล้วนะครับ ได้สองล้านแล้วนะครับ บวกกับของเดิมอีกห้าล้านเป็นเจ็ดล้านแล้วนะครับ อันนี้น้องไปเปิดเองนะครับผม สามล้านนะครับ โอ้โห หลังจากได้เชฟฟาเบกัสยูโร ศูนย์แปด แล้วน้องก็ยังได้เพิ่มอีกแปดล้านโดยที่ ยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่ที่เพื่อนๆเห็นแวบๆสี่ล้านนั่นคือหนึ่งล้านมันได้มาจากการแลก แลกเชลเป็นแคสนะครับ กุญแจทอง สำหรับเพื่อนๆที่อยากเห็นผมเปิดของตัวเองไม่ต้องกังวลนะครับ โอ้โห กระตุกทีนี่จำลองลีกเลย World Cup สองพันหก ผมมาเปิดให้เพื่อนๆดูแน่นอนนะครับ ก็จะจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว สำหรับช่วงนี้ขอผมงบในการถอยคอมใหม่นะ เป็นอะไรที่เร่งด่วนมากนะครับผม โอเคมา เปิดยังไงดี เรียงให้กัน เรียงให้แล้วกันนะครับ เรียงให้เหมือนเดิม <laughs> ห้าสิบชื่อก่อนนะครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะก็ Engine ตัวใหม่ที่จะใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะ ในเกม FIFA Online สาม เรานะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะ ปีแลส แล้ว วิเอล่า อยู่ไหนวะ งงครับ งงทำให้ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้นะครับ โอเค ใบแรกครับ ห้าสิบ ชื่อ ดราฟ ห้าสิบ ยูโร ศูนย์แปด ครับ ใบแรก เวสเทอร์แมนครับ เวสเทอร์แมนนะครับ ก็เป็นกองหลังที่มีความเร็วนะครับ ตัวนี้น่าใช้มากครับ บวกสามขึ้นไปจัดไปเลยนะครับ ตัวที่สองครับ นั่นไง เฮ้ย ปกติมันเป็นล้านนะตัวนี้ ไม่ได้นะครับ เราต้องขึ้นไปนะ มันต้องหลักล้านขึ้นไปดิ ห้าสิบ ชื่อใช่ป่ะ มาครับ นั่นไงล้านจริงๆ ไอ้ฟริสนี่ผมคุ้นมากเลยนะ ฟริสมันรู้สึกจะอยู่ตัวท้ายที่สุดของ สามสิบ ชื่อนะครับ อีกสองตัวนะครับ อีกสองตัวมาแจมๆหน่อย สามสิบ ล้านขึ้นไป นั่นไง ไอ้ โอ้โห ตัวนี้ก็ limited นะครับ อยากจะบอกว่ามันเป็น limited นะ ก็บวกสามขึ้นไปอีกครับ มันถึงจะแจ่มนะตัวเนี้ย ตัวนี้ผมก็ว่าจะซื้อเก็บเอาไว้เหมือนกันนะ เป็น แอล บี ที่ใช้ได้เลยนะครับ หายากนะ แอล บี ดีๆ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น limited แล้วด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายของ ห้าสิบ ชื่อครับ นี่ไงเพื่อนๆเราเจอแล้ว วิเอล่า เราเจอแล้วนะครับ วิเอล่านะครับ นี่ไงครับ แต่มันไม่ใช่ World Cup ศูนย์หก นะครับ มันเป็น <laughs> ยูโร ศูนย์แปด โอเค เคลียร์ไปให้หมด เคลียร์ ห้าสิบ ชื่อออกไปให้หมดนะครับ เรามาจัดที่ร้อยชื่อกันดีกว่านะครับ เอาละครับ ผมยัง top form เหมือนเดิมเลยนะ ก็อย่าไปนับอะไรครับ อย่าไปนับอะไร เปิดกันเพื่อความสนุกนะ อย่าไปนับ โอเค มาแล้วแต่ละรัวเลยแล้วกันอย่างนี้ โรนัลโดครับ เลมันครับ แหมมันมันนี่มาจังเลย ควาเลสมา เอ้ยไม่ใช่ตัวสุดท้าย คิเซ่ ควาเลียเลล่า ควาริเลล่า ทำไมผมรู้สึกว่ามันเปิดได้แบบ ค่อนข้างจะยากเย็นกว่า ยากเย็นมากนะครับ โอเค สามสิบชื่อมา จังหวะนี้ทุกคนคงแบบ คงตึงกันหมดแล้วนะ ไม่มีใครตึงไปกว่าผมแน่นอนนะครับ คิเอรินี่ คือราคามันตกหวบหาบมากเลยนะตอนเนี้ย โอเค เปิดยังไงก็ได้หลักล้านนะครับ นี่นะครับ โบลอล อยู่ที่หนึ่งล้านห้าหมื่น ถ้าเราเปิดกลางๆเราจะได้ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านนะครับ นอกนั้นตัวบนก็อย่างที่รู้กัน ผมยังไม่เคยเปิดได้โบซิงวาเลยนะ แล้วก็วันเดอร์ซาด้วยขอให้ น้องสลายุทธทองคำนะ ได้ไปนะครับ เพราะว่า ห้าสิบ ชื่อร้อยชื่อเป็นอะไรที่ย่ำแย่มากๆนะครับ ขอให้น้องได้ตัวดีๆครับ โกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น คาติยัส โอเค เอาไปโยกหลอกกันนะครับ สามดาว เฮ้ย ฟันเดอร์ซาดิ ฟันเดอร์ซา มาครับ พาร์ฟนะครับ โอ้โห พาร์ฟยูเชนโคครับ ตัวนี้เจ๋งมากเลยน้อง เอาไปใส่เข้าทีมได้เลยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าราคามัน ตกหรือขึ้น น่าจะตกยังไงก็ตกนะ อาชาวินก็ไม่ถึง สิบ ล้านแล้วมั้งตอนเนี้ย จากครั้งที่แล้วที่ผมเปิดไปนะ ปกติมันจะแสงสีทองนะ อาชาวิน ตอนนี้มันไม่ทองก็ต้องระดับพาร์ฟขึ้นไปครับ โอเคมันขึ้นมาแล้ว ขึ้นต่อไป เปเป้นะปอประมุก ก็ ยังสามารถเข้าทีมน้องได้อยู่นะ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะ สำหรับปีนี้นะครับ สองใบสุดท้ายนะครับ ขึ้นมาหน่อย ตัวเจ๋งๆหน่อยน้อง ลูก้า โมดริก ไม่อยากจะลงไปดูนะ เพราะรู้ว่ามันอยู่ล่างๆนะครับ นี่ไง โอเค ใบสุดท้ายแล้ว ต้องท่องคาถาหน่อยแล้วครับ คาถาคือ อะไรที่มันแบบ ไม่ต้องตั้งตัวครับ อย่างเช่นแบบ เราคิดจะเปิด เราอย่าไปเปิด แต่ถ้าเราไม่คิดจะเปิด เราก็เปิดไปเลย เนี่ย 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 น้องได้โรนัลโดบวกสอง ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ได้พาไปตัวเดียวเองนะครับ น้องก็ได้เงินไปเจ็ดแสนเอ้ย เท่าไหร่ แปดล้าน ใช่ไหม แปดล้านบวกกับนักเตะอีก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามเอ็ด ประมาณสามสิบล้าน นักเตะอีกสามสิบล้านนะก็ เป็นธรรมดานะครับ การเปิดแพ็คมันก็ต้องมี คุ้มมีเจ๊งนะครับ การที่มันจะคุ้มมันก็ต้องแบบ ได้ตัวที่มันหวือหวาไปเลยนะ อย่างตอเลส โพโดซิกี้ อะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้การเปิดได้ รุดฟานิสลอย โบซิงวา อาจจะไม่ได้แปลว่าเราจะคุ้มไปแล้วนะครับ <laughs> คือถ้าไม่ได้ระดับโพโดซิกี้กับตอเลสยังไงมันก็เจ๊งอยู่ดี โอเค ถือว่าเปิดเพื่อความบันเทิงแล้วก็เสริมทีมกันเข้าไปนะครับ สำหรับน้องก็ได้ นักเตะที่น่าใช้หลายตัวเลย ผมชอบหลายตัวนะ เวสต์แมน อะไรอีกอะ พาร์ฟนะครับ พาร์ฟยูเชนโคนะ แล้วก็มี แคปเดวิล่านะครับ ตัวนี้อยากได้มากเลยนะผมอะ ได้เวียร่าด้วยนะ แต่ก็ <laughs> ไม่ใช่ปีของมันนะ โอเค เราก็ลาไปด้วยพาร์ฟชูเชนโกนะ ตัวนี้ดียังไงมันก็ค่อนข้างจะ ครบเครื่องแล้วก็สัดส่วนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ แต่มันก็จะเป็น เป็นรองตอเลสแหละ แต่ว่าตอเลสมันอยู่ในระดับที่มันโหดโคตรใช่ป่ะ ตัวนี้ก็ อยู่ในระดับแค่โหดนะครับ ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ไม่งั้นมันไม่ ราคาแพงนะครับ โอเค สำหรับน้องๆคนไหนที่ ยังสนใจอยู่นะ ให้ผมเปิดนี่ก็ได้นะครับ แต่ถ้า ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ เปิดเพื่อความบันเทิงจริงๆนะครับ อย่างที่น้องสรายุทธทองคำได้ว่าไว้นะครับ น้องได้กล่าวเอาไว้นะ เปิดเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็เต็มที่แล้วครับ <laughs> ได้เท่านี้ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นอะไร จะเป็นของผมหรือของใครนะครับ กดติดตามกด subscribe กันไว้แล้วมาเจอกันใหม่เลยนะครับ สวัสดีครับ